We're gonna keep it low key, keep it softly spoken,
ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านดงเย็น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตสอง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก หมู่ หก ตำบลราชเจริญ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง มีเนื้อที่ทั้งหมด สิบสอง ไร่ สามงาน ประกอบด้วย อาคารเรียน สามหลัง อาคารอเนกประสงค์ หนึ่งหลัง โรงอาหาร หนึ่งหลัง และห้องน้ำ สามหลัง
I must admit I was relieved, 'cause I never wanna play happy families with you, but I like having you
เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หกสิบเอ็ด คน เป็นนักเรียนระดับชั้นประถมวัยจำนวน ยี่สิบ คน เป็นนักเรียนระดับประถมศึกษาจำนวน สี่สิบเอ็ด คน
So when you stop
มีครูและบุคลากรจำนวน เก้า คน ประกอบด้วย หนึ่ง นายยุทธพงษ์ ทิพย์สิงห์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงเย็น สอง นางสุมารี พุทธิเสน ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ สาม นางสุจิตรา พุทธิเสน ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ สี่ นางสาวกัญญารัตน์ คำมุนตรี ตำแหน่งครูผู้ช่วย ห้า นางสาวทิพวรรณ สุปัญญาจิรกุล ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียน หก นางสาวไอรัตดา สิงห์ศรีดา ตำแหน่งครูอัตราจ้าง เจ็ด นางสาวกิตติมาวรรณวิจิตร ตำแหน่งครูอัตราจ้าง แปด นางสาวสุจิตราฤทธาพรหม ตำแหน่งครูอัตราจ้าง และ เก้า นายชาลีปิตตามานัง ตำแหน่งนักการภารโรง ต้นไม้ประจำโรงเรียนคือต้นชมพูพันทิพย์ สีประจำโรงเรียนคือสีเหลืองดำ อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ยิ้มไหว้ทักทายกัน ปรัชญาของโรงเรียนคือ นิมิตตตัง สาธุโนปานัง กตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี คำขวัญของโรงเรียนคือ ใฝ่เรียน ใฝ่รู้ อยู่อย่างพอเพียง หลีกเลี่ยงอบายมุข วิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ โรงเรียนบ้านดงเย็น มุ่งพัฒนาผู้เรียนทุกคนให้มีความรู้คู่คุณธรรม มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ส่งเสริมวิชาการและเทคโนโลยี มีนิสัยรักการอ่าน สืบสานงานประเพณีวัฒนธรรมไทย มีใจรักสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิต เน้นประสานความร่วมมือจากทุกภาคส่วน
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said.